สวัสดีครับ อัครพนธ์ มิวสิค รีวิว เพิ่งทำรถแห่ใส่เหล็ก ใกล้เสร็จเหลือแต่ทาสีอย่างเดียว ตู้เปิดได้ เนี่ย ได้ ระบบตู้ เดี๋ยวต่อไป ติดไฟตามกระเดื่องอยู่ตรงข้างๆนี่นะครับ นี่ วางเครื่องใหม่ โอ้ เข้าไหมเนี่ย เนี่ย รถเกียร์อยู่ตรงนี้ มีเบรกอันนี้ดาเบรกมือ อยู่ตรงนี้ power นะครับ อันนี้เขาโบดได้แต่ว่าอยากเพิ่มแหละ เพิ่มตู้หลัง กว่าติดหลังคา นี่ระบบ หลังคายกพร้อมตู้เหมือนกันครับ นี่มีสติ๊กเกอร์แถมดานะครับ แค่นี้นะ อันนี้ วางชุดกรองได้นะครับ ชุดกรอง ชุดโทนได้หมด แบบนี้นะครับ เริ่มดีแล้วครับน้องครับ นี่แบบนี้ แล้วงอมาเลย ความแบบนี้นะครับ ยกลิฟต์ขึ้นได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เบาะหลัง เปิดภายในดูให้ดูนะครับ นี่ เป็นกระจกใสเอานี่วาง power นะครับ นี่ ลิฟต์ขึ้นพร้อมตู้เสียงกลางด้วยพร้อมกัน วางเครื่องแบบนี้ครับ เกียร์ทดเกียร์ ถอยได้ หลายระบบ นี่เบรกมือนะครับ นี่เบรกมือ ตรงนี้เอาไว้สตาร์ท ตรงนี้จะไว้ หัวเสียบ ไฟตามกระเดื่องนะครับ แล้วก็ทำแบบบิดกุญแจได้ตรงนี้ นะครับ ครับผมมีเสียงนะครับ น้ำมีอันนี้ กัน มีไฟตามกระเดื่องแบบนี้เลยครับ สามแจก กำลังทำอยู่ พ่อก็พาไปดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่รถแห่ 9 หลอด สาย นี่ จะออกแบบนี้นะครับ ต่อพ่วงกัน ลิงหากันแบบนี้นะครับเนี่ย ขอบคุณครับผม ทาง YouTube TikTok Facebook Page นะครับ ทีมงานอัครพนธ์ มิวสิคนะครับผมครับ FC ทุกท่าน ทำรถแห่เสร็จแล้วนะครับ ติดไฟพวกอะไรนี่แหละและนิดนึงนะครับ